บทสรุปการทำงานและความสำเร็จของโครงการส่งเสริมการศึกษาของเด็กข้ามชาติในประเทศไทย ระยะที่สอง โดยมูลนิธิช่วยเหลือเด็กประเทศไทย ตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ชายแดนประเทศไทย เมียนมา ของจังหวัดระนอง และ ห้า อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก เพื่อส่งเสริมให้บุตรหลานของแรงงานข้ามชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย ในช่วงอายุระหว่าง สามถึงสิบแปด ปี ได้เข้าถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานตามนโยบายการศึกษาเพื่อปวงชน โดยทำงานร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย มูลนิธิช่วยไร้พรมแดน มูลนิธิการศึกษาประกายแสง มูลนิธิเพื่อการศึกษาแบบเรียนรวม ศูนย์ประสานงานการจัดการศึกษาเด็กต่างด้าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล ความสำเร็จของโครงการ REACT II หนึ่ง ความสำเร็จด้านการเข้าถึงระบบการศึกษา เด็กข้ามชาติในพื้นที่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาของโรงเรียนภาครัฐมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอีกกว่า สองร้อย คน จัดประชุมชี้แจงแนวทางปฏิบัติการจัดการศึกษาสำหรับกลุ่มเด็กข้ามชาติ ให้แก่บุคลากรทางการศึกษาจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดระนอง จัดทำวิดีโอสะท้อนเสียงของเด็กให้ผู้ใหญ่ได้ยินความต้องการ สนับสนุนด้านการศึกษาของเด็กข้ามชาติในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดระนอง เด็กข้ามชาติกว่า หกพัน คน สามารถเข้าถึงการศึกษาอย่างต่อเนื่องในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผ่านชุดอุปกรณ์การจัดการเรียนรู้ที่บ้าน สอง ความสำเร็จด้านการอบรมพัฒนาศักยภาพของครูผู้สอน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษา ร่วมกับสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชีย มหาวิทยาลัยมหิดล จัดทำโครงการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย เป็นภาษาที่สอง สำหรับเด็กข้ามชาติ มีโรงเรียนภาครัฐและศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ เข้าร่วมโครงการกว่า สามสิบสี่ โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดระนอง ร่วมมือกับมูลนิธิเพื่อการศึกษาเรียนรวม จัดทำโครงการอบรมครูผู้นำ เพื่อส่งเสริมสร้างศักยภาพการจัดการเรียนการสอนของผู้สอน ในศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ ในพื้นที่จังหวัดตาก โดยมีครูเข้าร่วมโครงการมากกว่า สิบห้า คน และขยายผลไปยังผู้สอนคนอื่นๆ มากกว่า ห้าสิบ คน จาก สิบห้า ศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ ในพื้นที่จังหวัดตาก ผลิตจิ๊กซอว์สื่อการเรียนการสอน เรื่องการปกป้องคุ้มครองดูแลเด็ก มอบแก่องค์กรภาคีเครือข่าย และศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ รวมถึงการอบรมเรื่องที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างเสริมศักยภาพ การทำงานขององค์กรภาคีเครือข่าย ให้ทำงานเพื่อเด็กๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สาม ความสำเร็จด้านการสนับสนุนเชิงนโยบาย จัดทำแผนยุทธศาสตร์การทำงานด้านการศึกษาสำหรับกลุ่มเด็กข้ามชาติ จัดทำแผนยุทธศาสตร์การทำงานด้านการศึกษาสำหรับกลุ่มเด็กข้ามชาติ ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายของโครงการ REACT II เข้าร่วมแสดงผลงาน ผลการทำงานของโครงการ ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย เข้าร่วมเป็นคณะทำงานองค์กรภาคีเครือข่าย การทำงานด้านการศึกษาของกลุ่มเด็กข้ามชาติ พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตากและจังหวัดระนอง จัดทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของเด็กข้ามชาติในประเทศไทย สี่ ความสำเร็จของโครงการด้านการป้องกันตนเองจากโควิด สิบเก้า ผลิตสื่อและมอบอุปกรณ์ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและกลุ่มผู้ปกครอง มอบชุดตรวจโควิด สิบเก้า หรือ Antigen Test Kit เอ ที เค และชุดกระเป๋ายาปฐมพยาบาล ให้แก่โรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้เด็กข้ามชาติ ในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดระนอง และนี่คือเสียงจากภาคีเครือข่ายของเรา
โครงการ REACT II มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งที่ช่วยให้เด็กข้ามชาติในพื้นที่ชายแดนได้เข้าถึงการศึกษาในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นค่ารถรับส่งนักเรียน การสนับสนุนกิจกรรม ส่งเสริมความตระหนักด้านการศึกษาให้กับกลุ่มผู้ปกครองในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ตลอดจนงบประมาณค่าอินเทอร์เน็ต และสื่อสิ่งพิมพ์สำหรับการเรียนรู้ที่บ้าน เพื่อให้เด็กๆ สามารถเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในช่วงการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด สิบเก้า
มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณการดำเนินงานทั้งหมดของมูลนิธิ ได้รับการสนับสนุนจากโครงการ REACT II ทำให้กิจกรรมต่างๆ สามารถดำเนินงานได้อย่างลุล่วง ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน ซึ่งเป็นหลักสูตรของการศึกษานอกระบบ การพัฒนาศักยภาพครู การจัดซื้อแบบเรียนทั้งหลักสูตรไทยและพม่า การเรียนการสอนแบบออนไลน์ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมแก่ชุมชนแรงงานข้ามชาติ
โครงการพัฒนาครูผู้นำช่วยเสริมสร้างศักยภาพ และขับเคลื่อนการพัฒนาวิชาชีพครู ในศูนย์การเรียนต่างๆ ในอำเภอแม่สอด ผ่านการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่อง โดยให้การสนับสนุนด้านต่างๆ เพื่อวางระบบการจัดการดูแลตนเองในระดับโรงเรียน ซึ่งตลอดระยะการดำเนินงาน สาม ปีที่ผ่านมา ได้มีการขยายผลไปยังครูกว่า หนึ่งร้อย คน และนักเรียนอีกกว่า ห้าร้อย คน ในพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
โครงการ REACT II เปรียบเหมือนมือที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยคัดสรรและหยิบยื่นรูปแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสม ให้กับเด็กข้ามชาติ และเด็กชาติพันธุ์ตามแนวชายแดน ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนงบประมาณดำเนินงานของเรา Save the Children Hong Kong และองค์กรภาคีเครือข่าย